ตอนที่สามร้อยยี่สิบหก ขั้นสุดท้ายแห่งอุบายตอนที่สี่ ราชธิดาพระเจ้าแปรจึงว่า แม้นเวลาข้าพเจ้าไม่ได้เข้าแดนตองอูเช่นแต่ก่อนจริงแล้ว ไม่อาจปฏิเสธซึ่งความริษยาอันหมกอยู่ภายใน แต่ครั้นตกมาถึงที่นี้ สดับไมตรีมาแต่พี่นางพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนืองๆ ความรู้สึกแต่ก่อนก็ละลายสิ้นไป ฉะนั้นที่เศร้าโทมนัสครั้งนี้ จึงกล้ายัน ว่าจะได้เกิดโดยริษยานั้นหาไม่ หากยินดีที่พี่ท่านรำพันสวาทหญิงอื่น ทั้งที่ทีท่าแห่งพี่ท่านโลมข้าพเจ้าจับใจ ก็หักห้ามอย่าให้เสียดาย วันอันจะเนิ่นไปเดือนหนึ่งกว่าจะถึงโอกาสบุเรงนองข้ามไปสู่แปรเสียไม่ได้ ข้าพเจ้าบังเกิดไม่เป็นอันสบาย เพราะเหตุระทดถึงตัวดอก หรือจะว่าข้าพเจ้าริษยาก็ใช่ว่าริษยาหญิง เนื้อแท้ริษยาตรงตัวบุเรงนองท่านเอง ข้าพเจ้าทนระกำนับวันคอยท่านเดือนหนึ่ง แต่ฝ่ายพี่ท่านนั้น มีผู้อื่นคู่เคียงอยู่ และหรือจะจำวันคืนได้เสมอข้าพเจ้า จึงซึ่งมาเคียงข้างกลางกอดข้าพเจ้าบัดนี้ ย่อมพาให้อกแห้งกำสดสลด เมื่อคิดไปถึงวันคอยว่าจะเป็นเครื่องลวงตา ความจริงในอกเป็นดังนี้ ข้าพเจ้าควรต้องโทษฐานปทุทจิตริษยาผู้อื่นหรือไร จงพิจารณาเถิด เจเด็จก็ว่า ข้าพเจ้าไม่รู้ความในแจ่มชัดแต่ต้น น้อยใจน้องท่านจะคิดไม่สมควรนั้น ครั้นบัดนี้แจ้งโทษตัวแล้ว ไม่รู้จะทำสิ่งอื่นล้างโทษ นอกกว่าจะเฝ้าจูบกุสุมา จนกว่าแม่จะเกิดเอ็นดู แต่ละแม่ก็ผละออกด้วยกิริยางอนแล้วว่า ยามโกรธท่านเปิดอกให้เห็นสิ้นเชิงแล้ว ข้าพเจ้าไม่กล้าอยู่ใกล้เจรจาสิ่งใดด้วยอีก เพราะเกรงหุนหัน ฉุนโกรธว่าริษยานางแก้วประจำใจท่านบุเรงนอง เจ้าหนุ่มก็ว่า ว่าโดยที่แท้แล้ว ก็โดยยกย่องแม่ดีเกินจะมีจิตฝักใฝ่ในการข้างต่ำดอก หาใช่โกรธเพราะความรักทำให้มืดมัว แม่อย่านึกเหตุอื่นแล้วเก็บมาน้อยใจเลย หากข้าพเจ้ารู้ซึ้งถึงที่ให้ เพราะเหตุหวั่นวันที่คอยแล้วแลหรือจะปั้นหน้าโกรธได้ลงคอ เจเด็จกล่าวเล้าโลมให้ราชธิดาพระเจ้านรบดีคลายหมอง และนัดหมายการเบื้องหน้าไว้แม่นยำแล้ว ยั่วหยอกหาช่องสนทนาอีกชั่วครู่ พอเวลาใกล้รุ่ง ก็เคาะทวารเตือนพระเจ้าตองอูให้รู้พระองค์ แต่ละแม่และนางโชอ้ว ต่างฝ่ายต่างตามออกมาส่งคู่ชมแห่งตัวถึงบันไดเรือน แต่ตะละแม่นั้นอารมณ์รื่นไกลกับนางโชอ้วแล้ว จึงไม่ได้แจ่มใสใคร่หัวเราะเหมือนคนโปรดของพระเจ้ามังตรา ครั้นเจ้าหนุ่มจะก้าวตามพระเจ้าอยู่หัวลงจากบันไดเรือนเล่า แต่ละแม่ก็ยึดมือไว้กระซิบสั่งพอสองคนยิน แล้วว่า ข้าพเจ้าไหว้วอนในเนื้อความสิ่งหนึ่ง ขณะนี้ใกล้วันพิธีข้างในเมืองยิ่งขึ้นทุกขณะ พี่ท่านจะถูกราชกิจรัดแล้ว ลางทีความชื่นชมเชษฐภคินีพระเจ้าอยู่หัวจะรัดรึงอีก กระนั้นวานอย่าละเลยเสีย ปล่อยให้ข้าพเจ้าทำกลสู้กรรมอยู่เฉพาะตัวผู้เดียว อันหนึ่งเลยวันพิธีอุปภิเษก ถึงคราวข้าพเจ้าจะกลับแปรโดยฐานะคนไข้หนักนั้นเล่า กายข้าพเจ้าเป็นไข้มารยาจริงแล้ว แต่ใจข้าพเจ้าสิได้ไข้จริง ฉะนั้นถึงคราวเรือจะหลุดจากท่าชายแดนตองอู พี่ท่านกลายมาให้เห็นหน้าบ้าง อย่ามัวเพลิดเพลินเจริญใจเสีย เจ้าหนุ่มก็ห้ามว่า กุสุมาอย่าเจรจาดังนี้ ข้าพเจ้าได้ชื่อว่าเป็นทหารผู้กล้าของประดาทหารตองอู แม่อย่าพูดเนื้อความอันจักให้น้ำตาข้าพเจ้าปรากฏแก่พลม้าบริวารทั้งปวง ทุกสุขถี่ห่างฉันใดแจ้งเต็มอกเราทั้งปวงแล้ว แม่มาสั่งดังนี้ใหญ่เล่า เชิญแม่ยุติโศกเศร้าเหงาจิตเสีย เผยยิ้มให้เห็นชื่นใจก่อน คนที่รักท่านจะได้จากไปโดยวางใจ ลุวันก่อนพิธีอุปภิเษกพระพี่นางวันหนึ่ง กระบวนช้างเครื่องจะออกมารับเป็นกลถึงที่นี้ ข้าพเจ้าย่อมจะได้ออกมาได้หนหนึ่ง แล้วมิหนำคราววันแม่ถอยออกจากตองอูเล่า เอาความจริงทั้งปวงเข้ามาบอกกล่าวจันทราแล้ว แต่ละแม่พระองค์นั้น ต่างกว่าอิสตรีอื่น เพ่งเอาแต่ทุกข์ของคนไกลเป็นประมาณ แจ้งแล้วรังแต่จะขับข้าพเจ้าออกมาส่งน้องท่านเป็นแน่แท้เทียว จะเด็ดกล่าวประโลมแต่เพียงแค่นี้ พอดีพระเจ้าอยู่หัวตะโกนมาว่า เมื่อกี้ท่านบุเรงนองเร่งข้าพเจ้าขยิก ครั้นบัดนี้เปลี่ยนใจ แต่ยังไม่กลับหรือไร จะเด็ดขวยในอารมณ์อยู่ ก็บอกลาตาละแม่ เร่งขึ้นม้าตามเสด็จ พระเจ้าตองอูกษัตริย์หนุ่มชำเลือง เห็นหน้าเจ้าเก๋อเคร่งเครียด คะเนได้ถนัดว่าภายในคงขุ่นมัวซะเต็มประดา จึงตรัสว่า ข้าพเจ้าเล็งเห็นพี่ท่านวันนี้ ก็เวทนาอารมณ์แทนหนัก โดยขณะข้าพเจ้าดำเนินอุบายบอกกล่าวตามคำท่านแนะนั้น ประจักษ์หน้ากุสุมาเผือดซีดลงเป็นลำดับดังถอดสีหน้าได้เอง ข้าพเจ้าคือผู้อื่นอีก หากเอาตัวเข้าคิดเทียบอกพี่ท่าน ยังเกิดหวั่นว่ายามแม่รักแห่งตัวได้ทุกข์ดังนี้ มิพลอยดึงเอาตัวผู้ปลอบให้ทุกข์แทนด้วยหรือไร จะเด็ดใครจะรู้อาการเมื่อแต่ละแม่ฟังพระเจ้าตองอูบอกเหตุข้องขัดสำคัญ ก็ซักให้บอกความ พระเจ้าตะเบงชเวตี้จึงเล่าให้เพื่อนเกลอฟังโดยละเอียดแลว่า แต่ละแม่กุสุมาสำแดง ว่าหาเคืองเราสองมิได้ พะวงแต่น้อยใจในโชคเคราะห์กลุ่มรุม ตัวนางนั้นเผยกิริยาให้เห็นเป็นเช่นนี้ เราสองนี่แล้วเป็นตัวการมิใช่โชคเคราะห์ตัวใดเลย เจเด็ดก็ว่ามังตราท่านสำแดงอารีแก่หญิงในความคุ้มครองของข้าพเจ้าดังนี้ เป็นพระคุณอยู่กับเกล้าแล้ว และเล่าความในส่วนที่ตัวเจรจากับแต่ละแม่ถวาย แล้วว่า ลู่ทางทั้งสิ้น ข้าพเจ้าก็ทำเหมือนพี่ทูลไว้ แต่ส่วนที่กำหนดเพิ่มเติมตามอำเภอใจโดยพลัน มีประการหนึ่งตรงที่แต่งช้างเครื่องเป็นการเอิกกระเริกออกมาถึงบ้านแปรแต่ข้อนี้มังตราท่านโปรดไม่ถือเป็นผิดแล้วก็เห็นเงื่อนงำทำได้สะดวกกระบวนแห่ศพผู้ว่าการทหารตองอูนั้น ข้าพเจ้าจะบังคับกองช้างนำทหารตองอูเอง ครั้นแล้วบ่ายเบี่ยงปลงกระบวนนอกเมือง จะเร่งเอาชั่วพักหนึ่งคงถึงบ้านแปรให้บริวารหญิงของกุสุมาเห็นสมจริง และนำไปโจทย์เข้าพระกันพระเจ้าแปรเอง พระเจ้าตะเบงชเวตี้ตรัสอนุญาตให้โดยดีแลว่า พี่ท่านต้องการสิ่งใดเพลานี้ สำหรับจะช่วยให้กุสุมาคลายใจแล้วก็จงทำเถิด อย่าห่วงข้าพเจ้าจะไม่เห็นพ้องเลย แลพระเจ้าอยู่หัวยังห่วงแต่ละแม่กลับเสียนางโชอ้วจะแปรจิตลังเล ก็กำชับว่า แต่ละแม่กุสุมากลับแล้วพี่ท่านระวังจงหนักหน่วง เหนี่ยวอย่าให้นางนกน้อยพลอยบินตามเจเด็ดก็ว่าการข้อนี้พระเจ้าอยู่หัวท่านจงไว้ใจเถิด ข้าพเจ้าจะสนองพระคุณให้สมที่อารีดุจกัน และเจเด็ดนั้นในทรวงกลัดกลุ้มรุ่มร้อน ไม่อยากเจรจาระรื่นสิ่งใดด้วยพระเจ้าอยู่หัวอ้างเอาวันนี้กลับจากบ้านแปรล่ากว่าคราวก่อนเกรงถึงในเมืองสายแล้วชาวตลาดริมถนนจะพลอยเห็นประหลาด ครั้นแล้วเจเด็ดก็อาสาออกหน้าวางม้าโจรนำแทนสีอ่องและส่งเสด็จพระเจ้าตะเบงชเวตี้แล้ว สนทนาถามคนพิธีชุมนุมเพลิงศพขุนพล เจเลงกโบชี้แจงให้เป็นที่วางใจตลอดว่า การแถวแนวข้างขบวนทหารฝ่ายตนซ้อมพร้อมเพรียงเป็นระเบียบแล้ว ส่วนพิธีข้างบ้านเมืองนั้น เสียนโขนขุนเมืองใหม่ก็จัดทำเป็นอันสำเร็จทันฤกษ์ดุจกัน เจ้าหนุ่มกล่าวคำขอบคุณอันเกลอปฏิบัติแทนตัว แล้วก็กลับมาสงบอารมณ์ณเรือนพักบริเวณบ้านขุนวัง แต่พระเจ้าตะเบงชเวตี้ เสด็จออกขุนนางในวันนั้นเป็นปกติ และตรัสฟังราชการจากเสียนโขขุนเมือง ครั้นขุนเมืองกราบบังคมทูลการอันทำแล้ว พระเจ้าตะเบงชเวตี้ไม่ชอบพระทัยก็ว่า การอันท่านว่านี้ศพตองวุ่นยีจะต่างกว่าเป็นเสนาบดีผู้ใหญ่อื่น ก็เพียงจัดศพมาตั้งยังที่กำหนดทำเลกลางเมืองตองอู ก็แหละตองวุ่นยีผู้นี้ เอาราชการในปฐมบรมกษัตริย์ราชวงศ์แล้ว และตัวมาตายในงานศึกพระเจ้าตองอูองค์ปัจจุบันอีกเล่า ขุนพลผู้ล่วงลับแล้ว เสมอพระญาติในพระราชบิดาจำจะทำการศพตองวุ่นยีเสมอพระบรมวงศ์ และผู้มีความชอบในแผ่นดินยิ่งยวดสองสถานประกอบกัน จึงให้แต่งเสริมเติมที่ประดิษฐานศพโดยลักษณะเมรุมาตรขนาดสูงใหญ่ ประกอบด้วยเมรุทิศเมรุแทรก ทั้งสี่ทิศวิจิตรด้วยรูปปั้นสลักวาดเขียน กระทำสุวรรณเบญจาห้าชั้นอันจะรองรับโกศ และประดับด้วยรูปภาพมีแพรพันต่างๆอีกสิ่งของเครื่องตั้งบูชา ดุจพระศพพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ ให้ประหลาดกว่าธรรมเนียมที่เคยประทานแก่จตุสดมธรรมดา และกำหนดให้แล้วทันฤกษ์เริ่มการวันพรุ่งนี้เสียนโขรับพระราชโองการแล้วก็เร่งออกมาแจกบัตรหมายรายไปทั่วทุกหมวดกองเกณฑ์ ระดมไพร่ให้มีนายด่านนายกองกำกับ ลงมือแต่งเสริมเติมต่อทั้งกลางวันกลางคืน สำเร็จตามพระราชโองการมิทันลุวันพรุ่งได้แสงอรุณ ครั้นวันพรุ่งและขบวนแห่ทั้งปวงเตรียมพร้อมแล้วทหารตองอูอันออกศึกคราวเดียวกับตองวุ่นยีนั้น แต่งกายตะละล้วนด้วยเครื่องขาวสะพายอาวุธรักษารอบบริเวณเมรุมาตรนั้น ส่วนพลม้าพลช้างอย่างอื่นเป็นต้นกระบวน และตัวบุเรงนอง นำล่วงมหุดีวานสุภเลิก แล้วก็เชิญศพขุนพลเดิมขึ้นยานมาศ ตั้งขบวนแห่แหนไปยังบริเวณเมรุมาตร พระเจ้าตะเบงชเวตี้เสด็จด้วยพระบาท พร้อมด้วยตะขยีขุนพลใหม่นำศพไปพรั่งพร้อมทหารตองอูเหล่าอื่นเป็นขบวนตาม และเทิดศพขุนพลสถิตไว้ในเมรุใหญ่แล้ว ก็แต่งขบวนน้อยรับศพขุนเมืองมังรายตัวกรมเมืองอันตายในราชการสงครามมาขึ้นเมรุน้อยบริเวณเดียวกัน แล้วจึงให้มีมหกรรมสมโภชสามวันสามคืน ให้มีพระสัทธรรมเทศนา ถวายไทยธรรมและโปรยทานแก่พวกวณิพกทั้งปวง คำรบวันสาม พระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศ์เสนาพฤทธามาตย์ ก็พร้อมกันชุมนุมเพลิง รุ่งแล้วอีกวันหนึ่ง ก็ให้เจ้าพนักงานเก็บเอาอัฐิใส่ในโกศทองขนาดน้อยเป็นอันงาม แล้วแห่คืนเรือนตองวุ่นยี ให้มีการสมโภชอัฐิซ้ำอีกวันหนึ่งคืนหนึ่ง แล้วให้ก่อเจดีย์สูงใหญ่ใกล้ลานชุมนุมทหารเยื้องไปข้างด้านตะวันออกเชิญอัฐิอันสมโภชแล้ว บรรจุไว้ในพระมุเตา อันหนึ่งร่างศพจิสเบงผู้บุตรขุนพลนั้น พระเจ้าตะเบงชเวตี้เอ็นดูพฤติการทั้งหลาย ที่สองพ่อลูกสำแดงต่อกันประจักษ์แก่ตาทหาร จึงตรัสว่าจิสเบงสิ้นชาติแล้ว อย่าได้เป็นเวรผูกพันต่อกันสืบไปเลย แลจิสเบงเกิดเหมือนเสียทีที่เกิดแล้ว ชาติหน้าเกิดอีกจะได้ดีรู้คิดสนองคุณบิดาตัวแต่ชีวิตยังเห็นบ้าง แล้วพระเจ้าตองอูจึงตรัสชุมนุมเพลิงให้ศพจิสเบง หากมิให้การเอิกกระเริก และเอาอัฐิจิสเบงผู้บุตรบรรจุโคนพระมุเตาองค์เดียวกัน กับที่บรรจุอัฐิตองวุ่นยีผู้พ่อนั้น แต่เรือนอันขุนพลตองอูปกครองแต่ก่อนตองวุ่นยีหาภรรยาเป็นแม่เย่ามิได้ ทั้งทายาทมีแต่จิสเบงลูกโทนผู้เดียว ครั้นสองพ่อลูกสิ้น พระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็ปล่อยทาสทั้งหลายเป็นอิสระและทรัพย์สินเรือนชานตองวุ่นยีอันหาทายาทมิได้นั้น พระเจ้าตองอูก็พระราชทานแก่เจเด็จเชษฐภรรดาโดยสิ้น ไพร่ใดหากบังเกิดความสวามิภักดิ์บุเรงนองนายใหม่ก็อยู่สืบไป แต่การทั้งนี้คนทั้งสองคือพี่เขยและน้องเมียนั้น ตกลงต่อกันเป็นอันดีแล้ว พระเจ้าตะเบงชเวตี้ยกบริเวณเดิมตองวุ่นยีให้บุเรงนอง ก็เพื่อพระราชประสงค์ ที่อย่างหนึ่งพึงอาศัยชายอันจะเกี่ยวพันเป็นเขยผู้พี่เป็นฉากกำบังไว้ให้นางโชอ้วมีที่พำนักเป็นหลักฐานเสียแห่งหนึ่งชั่วขณะหัวเลี้ยว ยามแต่ละแม่กุสุมาจะกลับแปรดังนี้